การวาดภาพเหมือนสีน้ำมันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นับว่าเป็นงานที่มีความยากและท้าทายเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะใบหน้าของหลวงปู่ค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก และมีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ รายละเอียดทุกเส้นสายจะต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในอนาโตมี การควบคุมน้ำหนัก โครงสร้าง แสงและเงา หากขาดทักษะหรือขาดความเข้าใจแม้เพียงเล็กน้อย อาจจะทำให้เค้าโครงและความศักดิ์สิทธิ์ในใบหน้าของท่านมีความผิดเพี้ยนไปได้ในทันทีค่ะ การวาดภาพเกจิคณาจารย์จึงไม่ใช่แค่วาดให้เหมือนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ต้องใส่ความรู้สึก ใส่อารมณ์ ใส่จิตวิญญาณลงไปในทุกฝีแปรง เพื่อให้ภาพมีพลังและความเข้มขลัง ให้สมกับบารมีหลวงปู่ทวดค่ะ ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจสนับสนุนผลงานชิ้นนี้ไปด้วยนะคะ ขั้นตอนการวาดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกและสร้างความมั่นใจทั้งต่อตัวผู้วาดและต่อตัวลูกค้าค่ะ มีสีพอร์ตเทรดแกลเลอรี่ รับวาดภาพเหมือนทุกประเภทนะคะ ภาพเกจิคณาจารย์ ภาพบุคคลสำคัญ ภาพวิวทิวทัศน์ สัตว์เลี้ยงและเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ภาพขาวดำสามารถแปลงเป็นภาพสี และภาพสีแปลงเป็นขาวดำได้นะคะ ส่วนภาพเก่าที่ชำรุดสามารถวาดให้ออกมาดูเหมือนใหม่ได้ค่ะ สนใจสั่งวาดสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้นะคะ Facebook หนูนิวโทมี LINE @nuniw29 YouTube มีสีพอร์ตเทรดแกลเลอรี่ แฟนเพจมีสีพอร์ตเทรดวาดภาพเหมือนทุกรูปแบบค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนผลงานทุกท่าน ขออำนาจบารมีหลวงปู่ทวดปกปักรักษาคุ้มครอง และประทานพรให้ทุกคนทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณนะคะ